ปัจจุบันทั่วโลกแต่ละประเทศครับเริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุเรียกได้ว่าเป็นวัยที่ต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษครับและในประเทศญี่ปุ่นเองได้มีหน่วยงานในการรองรับอาชีพผู้ดูแลผู้สูงอายุจากประเทศต่างๆ <co op> เพื่อมาทํางานเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุในประเทศญี่ปุ่นดังนั้นในรายวิชาภาษาญี่ปุ่นเพื่อสร้างอาชีพครับเราจะได้เรียนรู้พื้นฐานภาษาญี่ปุ่นการสนทนาในการสมัครงานรวมถึงภาษาญี่ปุ่นในศาสตร์การดูแลผู้สูงอายุด้วยละครับ แค่นี้เราก็สามารถเดินทางไปทำงานเป็นผู้ดูแลผู้สูงอายุในประเทศญี่ปุ่นได้แล้วครับ